สวัสดีครับสบายดีพี่น้องสุขผู้สุขคนบาโบโซล่าเสียงแค่ล่ามาอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ค่ำคืนอยู่ที่ แยกลาดพร้าวพี่น้องเอ๋ยนะฮะ ถนนเส้นนี้ก็ถือว่าเป็นถนนลาดพร้าวเนาะพี่น้องเนาะบาโบเองก็ดูห้าแยกลาดพร้าวพี่น้องเอ๋ยโฟกัสไปที่ ว้าวพี่น้องเอ๋ยด้านบนก็สิเป็นถนนเด้อพี่น้องรางรถไฟบ่แม่นถนนพี่น้องเอ๋ยถนนรางรถไฟฟ้า บี ที เอส นั่นเองพี่น้องเอ๋ย ว้าวบรรยากาศยามค่ำๆใกล้สิแลงพี่น้องเอ๋ย ตรงแยกที่มีห้างยูเนียนมอลล์เนาะพี่น้องเนาะเอามาเบิ่งด้านนี้มาเบิ่งด้านนี้ พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยบรรยากาศยามค่ำๆยามแลงๆบาวโบก็ถือว่าเก็บเอาภาพบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ คนก็ถือว่า หนาตาเด้อพี่น้องเอ๋ย ว้าวภาพบรรยากาศด้านล่างพี่น้องเอ๋ยเป็นภาพบรรยากาศของรถที่สัญจร บนท้องถนนเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศยามค่ำคืนก็เป็นบรรยากาศที่ บอกกันเลยว่าสวยงามได้ฟีลอีกแบบนึงอีกแบบนึงพี่น้องเอ๋ย ตามป้ายบอกข้างด้านหน้าพี่น้องเอ๋ยห้าแยกลาดพร้าวเนาะพี่น้องเนาะตรงไปถนนดินแดงสะพานควายดอนเมืองเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ บรรยากาศยามค่ำคืนพี่น้องเอ๋ยฝั่งโน้นจะเป็นนะฮะทางด่วนเนาะพี่น้องเนาะทางด่วนและก็ถนนเนาะพี่น้องเนาะถนนวิภาวดีรังสิต ด้านซ้ายก็ถือว่าจะไปทางลาดพร้าวอีกทีนึงพี่น้องเอ๋ย แล้วก็ไปบางกะปิเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าตรงไปทางขวามือจะไปบางเขนเนาะพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้บาโบเองได้มีโอกาสพี่น้องเอ๋ยมาตรงแยกลาดพร้าวพี่น้องเอ๋ยตรงหน้าเซ็นทรัลลาดพร้าว ว้าวเป็นภาพบรรยากาศที่บอกกันเลยว่าตื่นตาอีหลีพี่น้องเอ๋ย โอ้ <laughs> เป็นหลายเทื่อที่เลยออกไปต่างจังหวัดเนาะพี่น้องเนาะเห็นป่าไม้และภูเขามื้อนี้มาเห็นภาพบรรยากาศของ ตึกที่สูงใหญ่ไฟแสงสีพี่น้องเอ๋ย บอกเลยว่าเป็นบรรยากาศที่คลึกครื้นเลยทีเดียวพี่น้องเอ๋ยบาโบเองก็ถือว่า ได้เห็นป่าไม้ได้เห็นภูเขาได้เห็นนะฮะทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะพี่น้องเนาะได้เห็นท้องฟ้าที่แจ่มใสมื้อนี้มาเห็นภาพบรรยากาศของ ตึกสูงใหญ่บนหน้าห้างเซ็นทรัลลาดพร้าวพี่น้องเอ๋ยนะฮะ ว้าวด้านซ้ายมือบาโบพี่น้องเอ๋ยเป็นรถเรือพี่น้องเอ๋ยที่มุ่งหน้ามาแต่แยกเนาะพี่น้องเนาะแยก แยกลาดพร้าว หลังห่างนี่ไปพี่น้องว่ามันหลังหรือหลังหรือหน้าบ่าวโบ้บ่แน่ใจเด้ออยู่ฝั่งนั้นจะเป็นถนนวิภาวดีรังสิตเนาะพี่น้องเนาะ ข้ามฝั่งนั้นไปอีกทีนึง โอ้ยพี่น้องเอ๋ยคลึกคลื่นคลึกคลื่น ไฟแสงสีตื่นเต้นขนาดผู้คนกับมากมายหลายอีหลีพี่น้อง พาดผู้คนยางบนสกายวอล์กก็ถือว่า หนาตาเลยทีเดียวพี่น้องประเทศไทยถือว่าคลึกคลื่นอีหลียามค่ำมื้อนี้เป็นยามค่ำของมื้อวันเสาร์พี่น้องเอ๋ยมื้อวันเสาร์ยามแลงค่อยค่ำแล้วพี่น้องเอ๋ย ปาดเนาะพี่น้องเนาะเป็นท้ายๆอาทิตย์ของสัปดาห์ ด้านล่างเป็นถนนพี่น้องเอ๋ยด้านบนเป็นสถานีรถไฟฟ้าพี่น้องสะดวกสบายอีหลี ซ้ายมือสุดบาโบจะเป็นบันไดเลื่อนพี่น้องเอ๋ยที่ลงจากสถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส นั่นเอง ตอนนี้ก็จะมีป้ายรถเมล์พี่น้องเอ๋ยเพื่อขึ้นรถบริการรถเมล์หรือว่ารถขสมกหรือว่ารถแท็กซี่เนาะพี่น้องเนาะ ความสะดวกสบายของประเทศไทย นี่แหละเนาะพี่น้องเพิ่นว่าไฟแสงนีออนในเมืองกรุง ปาดบ่เงียบบ่เหงาพี่น้องอบอุ่นเสมออบอุ่นเสมอพี่น้องเอ๋ย ผู้คนบ่ต้องย่างให้เมื่อยพี่น้องเอ๋ยมีบันไดพี่น้องเอ๋ยบันไดเลื่อนที่สะดวกสบายนะ ขึ้นจากด้านล่างพี่น้องเอ๋ย <laughs> ขึ้นมาหน้าห้างขึ้นมาสถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส โอ้สะดวกสบายแท้ประเทศไทยสุดยอดอลังการอีกแล้วอลังการอีกแล้ว ฝั่งนี้คือสถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส ฝั่งนี้คือด้านหน้าห้างเซ็นทรัลพี่น้องเอ๋ยที่จะย่างเข้าไปห้างเซ็นทรัลสะดวกสบายอีหลีออหลอ อาดมาฝั่งนี้พี่น้องมาฝั่งนี้บนสกายวอล์ก โอ้ ออนซ่อนบอพี่น้องออนซ่อนบอสวัสดีทักทายพี่น้องอีกทีหนึ่งเด้อพี่น้องฟังเล่าเฮาท่านใดที่ยังบ่เคยมาประเทศไทยท่านใดที่ยังบ่เคยหน้าหน้าห้างเซ็นทรัลเนาะพี่น้องเนาะเซ็นทรัลลาดพร้าว สะดวกสบายอีหลีพี่น้องเอ๋ย บนตึกที่สูงใหญ่พี่น้องเอ๋ยบนตึกที่สูงระฟ้าเหลียวเห็นรถไฟฟ้า บี ที เอส กำลังจอดบนสถานี แยกลาดพร้าวพี่น้องเอ๋ย ว้าว รถไฟฟ้าที่กำลังรอรับผู้โดยสารเพื่อจะ มุ่งหน้าต่อไปอีกยังสถานีปลายทาง สถานีที่จะมุ่งหน้าไปเป็นสถานีคูคตณปลายทางเด้อพี่น้องเด้อ เป็นสถานีที่เริ่มต้นมาจากเคหะสมุทรปราการ รถกำลังเลื่อนตัวออกไปแล้วพี่น้อง โอ้ยสะดวกสบายดีประเทศไทย มาฟังนี่พี่น้องมาฟังนี่ โอ้บ่มีเงียบเหงาบ่มีเงียบเหงา รถไฟฟ้าแล่นมาอีกแล้วพี่น้องเอ๋ยรถไฟฟ้าแล่นมาอีกแล้ว ว้าว นี่คือภาพบรรยากาศพี่น้องเอ๋ยบนแยกลาดพร้าวเด้อพี่น้องเด้อแยกลาดพร้าวเนาะพี่น้องเนาะบาวผมเองเก็บภาพบรรยากาศเด้อพี่น้องเอ๋ย นะฮะ เป็นภาพบรรยากาศความอบอุ่นอบอุ่นพี่น้องเอ๋ยของบาวโบท่านใดที่มักคลิปของบาวโบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะ สนับสนุนบาวโบโดยการบอกกดข้ามโฆษณากันแล้วกันพี่น้องเอ๋ยนี่คือแยกลาดพร้าวพี่น้องเอ๋ย ว้าวบรรยากาศอบอุ่นอบอุ่นยามแลงๆยามแลงๆพี่น้องเอ๋ยสำหรับคลิปนี้บาโบเองสิขออนุญาตลาจากพี่น้องไปเพียงเท่านี้พี่น้องเอ๋ย ก่อนจากอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้บาโบเนาะพี่น้องเนาะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนสิ่งที่สำคัญสนับสนุนบาโบโดยการบ่กดข้ามโฆษณากันแล้วกันพี่น้องเอ๋ยสำบายดีสวัสดีครับ